เรามาเดินเรียบร้อยกันนะครับ ชาย ฝั่งริมแม่น้ำโขงฝั่งไทยนะครับ ตอนนี้ก็ปูเป็น อิฐบล็อกสวยงามนะครับ บรรยากาศอย่างนี้ทำให้คิดถึง ตอน วันดอกพรรษาครับ ที่นี่จะ เต็มไปด้วยผู้คน มาดูบั้งไฟพญานาคกัน นะครับ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่ง ที่ เปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมบั้งไฟพญานาคกัน นะครับ คนค่อนข้างจะแน่นทุกปีครับ ทางเดิน สวยงามนะครับ มีเหล็กกั้นราวบันไดเรียบร้อย ข้างล่างก็จะมีทั้งถั่ว มะละกอ นะครับที่ชาวบ้านได้ปลูกไว้ นะครับ บรรยากาศตอนนี้ใกล้ๆ สิบสี่นาฬิกาเนี่ย โอ้โหร้อนครับ เราก็สู้ครับร้อนเราก็สู้ ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้เอง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสปป.ลาว นะครับ มองไกลๆจะมีเรือหาปลาอยู่ลำหนึ่ง นะครับบรรยากาศ อากาศร้อน นะครับ แม่น้ำโขงไม่ได้แห้งนะครับ ถือว่าสวยงามมาก แต่เราก็ไม่สามารถที่จะลงไปเล่นแล้วครับ เราได้นำบรรยากาศ สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ อากาศอบอ้าว กำลังลงครับตอนนี้จะตรงบริเวณนี้จะมี ทางเดินลงครับเป็นขั้นบันได ให้ประชาชนได้ลงไป บริเวณแม่น้ำโขง นะครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่หนึ่ง ที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนด้วย นะครับ เนี่ยครับขึ้นไปข้างบน ลงมาข้างล่าง อีกนิดหนึ่งก็จดแม่น้ำโขงครับ บรรยากาศสวยงาม ที่ได้บอกเล่าข้างต้นนะครับ ฝั่งประเทศลาวสปป.ลาวเราก็ เขียวขจี มองไกลๆจะเห็นไผ่ เห็นป่าไม้ของเขาเขียว สายสัมพันธ์เราโดนกั้นด้วยแม่น้ำโขงนะครับ แต่ก็ไม่มีอุปสรรค นะครับ อ่า เนี่ยครับ เดินจนสุดเลยครับ สุด แม่น้ำโขงครับสุดปลายเลยครับ เนี่ยครับ อ่าเรามาเจอเนี่ยครับ ถึงแม่น้ำโขง ฝั่งที่มองไกลๆก็คือเป็นชาวประมงฝั่งเรานะครับฝั่งประเทศไทย มองไกลๆนะครับเห็นชัดเจนครับ ผมว่าหน้าตรงนี้น้ำตรงนี้น่าจะลึก นะครับสังเกตจากการไหลของน้ำนะครับ ครับผม นี่แหละครับให้ชมบรรยากาศ นะครับบรรยากาศสวยงาม เราไม่มีเวลามากครับเราต้องเดินทางกลับ เราเอาเฉพาะเวลาที่เรามีเวลา ที่จะนำพาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เป็นแรงใจ ที่เป็นแรงใจให้ความสนใจกับเรานะครับขอขอบพระคุณทุกทุกท่าน ขอบพระคุณทุกซับทุก subscribe นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำงานต่อไป นะครับ J Indy โฟร์ เค ครับฝากท่านผู้ชมทุกทุกท่านไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ